สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดียามเที่ยงพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้จักสิได้หยังบ่ได้หยังพี่น้องไปชมไปเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า สิไปหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเฮาช่วงนี้เฮาบ่อยากค่อยซื้อนะพี่น้อง เพราะว่าเงินบ่มี <laughs> ซอดนะนะพี่น้องก็เลยไปหาอยู่หากินพี่น้องจ้าแล้วเวียกแล้วงานอยู่เฮือนก็พากันออก มาหากิน อยู่หน้าบ่าวเตี้ยพี่น้องบ่าวเตี้ยบ้านนานี่แหละ ทีมงาน อยู่ป่าหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องจ้า บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องอยู่หม่องเก่า ป่ายามบ่ได้ก็อยู่แต่หม่องเก่าพี่น้องแต่มาลุ้นกันว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้มาหาของป่าหาอยู่หากินคือเก่าพาพี่น้องมาเที่ยวป่าอีกแล้วอย่าพาเบื่อกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ไม่เข้าป่าเข้าดงจ้าไปไปลุ้นกันว่าสิได้หยังพี่น้อง ไปไปลุ้นกันเลย เขามาอยู่ป่าแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเคยเห็นบ่อันนี้หมากอีหยังนี่ เขาเรียกว่าบ้านสะพายเรียกว่าหมากอ่ามะกอก มะกอกน้ำพี่น้อง ข้างในมันสิเป็น มันมันพี่น้องโอ้ยจิหลอกก็ได้ มีตนเด้ <laughs> เอามันมาทำไม เราก็เข้ามาอยู่ในป่าเลยนะพี่น้องหมากนี่หลายหลายพี่น้องเต็มอยู่ เมื่อก่อนสิเก็บมาให้ตะวันหน่อยกิน มานี่ยังบ่พ้นกล้วยจิรออยู่เอาคุด
น้อยเฮ็ดมาปฏิปามันเลี้ยวควายนำเห็น
เสียงฝน ฝนบ่
ลม
เข้ามาอยู่ในป่าแล้วพี่น้องฝนกะทิตกพี่น้องจ้าผู้ ว้า ไปไปลุ้นกันว่าสิได้หยังพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเจอดอกแรกแล้วเห็ดปวกตาบ เห็ดหยังเอาเบิดได้พี่น้องมื้อนี้ นี่ ดอกใหญ่อยู่เด้โอ้ยมือก็ไปถือกล้อง นี่ เห็ดปวกตาบพี่น้องมาจิ้มกันเลย เฮายังบ่เห็นสิ่งที่เฮาตามหาเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิมาขุดหัวกระพง พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดหยังน้อเออบ้านพี่ <laughs> เห็นเว้าเห็นเฮ็ดแล้วไปเว้าเพิ่นเฮ็ดบ้านพี่น้องสิเอิ้นว่าจังใดเนาะหัวกระพง เดี๋ยวเราไปตามหากันเลย เพราะว่าสิ่งที่เราตามหาน่ะยังบ่เห็นพี่น้องหัวกระโปงแต่เรามาพอเฮ็ดปวกตาบระหว่างการเดินทางเนาะพี่น้องมาถึงคันน้ำเราเก็บเพชรเป็นน้ำทางพี่น้องมีดอกเดียวนี่บ่มองที่เฮาสิไปเอาหัวกระโพงนั่นอยู่พูนหน้าพี่ชายผู้พี่น้องข้างๆหน้าพี่ชายเฮาก็ต้องได้ย่างเลาะไปค่ะที่ว่าสิขี่รถไปจอดไว้ก็คืออยากเลาะนะพี่น้องอยากเลาะย่างเลาะไปบางเทื่อได้เฮ็ดไปกินน้ำเนาะพี่น้องไปไปกันเลยผู้ผู้นำหนาไปแล้วพี่น้องไปลุ้นกันว่าสิเห็นยังแหน่พี่น้องเพื่อจะไปหอดจุดหมายเฮาสิได้ยังแหน่เนาะพี่น้องไปลุ้นกันเนาะจะได้เฮ็ดบ่มื้อนี้มื้อนี้เฮาสิไปหาหัวกระพงมาอ้อมคุณแม่ว่าอยากกินอ้อมหัวกระพงไปเก็บให้แน่ว่าเราไปเอาให้แน่แบบหวายนะพี่น้องหลายคนหลายหม่องหลายหม่องก็สิเอิ้นหวายหัวกระพงมันสิอยู่โคกเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่ไปอ่าไปหาเฮ็ดเนาะจ้ะแต่คุณแม่เพิ่นเห็นเพิ่นอยากได้แต่เมื่อนั้นบ่แหละแล้วเพิ่นเอาบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปมื้อนี้ก็เลยสิไปตามหาให้คุณแม่ไปย่างไปเลยจ้าอ้าวไปพี่น้องขึ้นก็จะถึงจุดหมายแล้วจ้าโอ้โอ้ตายคาใหม่ตอนนี้กินบำรุงอุ้ยอะไรอะพาไปเบิ่งดูเห็นอะไรแวบๆสีขาวๆหัวโล้นๆอืม
มันแม่นบ่วะบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดผีเบื่อ
เฮ็ดละโงกขี้กระเดือน
เฮ็ดผีเบื่อ
ขี้กระเดือน
มึงตีนมันหรือเปล่านี่ฮะ
ไปขึ้นไปเทิงผู้ขึ้นขึ้นไป
คิดไปได้
ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง
ใช้ต่อไป
ขึ้นไปนี่แหละยังบ่ฮอดอยู่พี่น้องอัปเดตก็ได้เพื่อสิฮอดจุดหมายปลายทางพี่น้องจ้า
มันมีน้อง
บ่เคยว่าสิขี่รถมากอะอย่ามันสำบายโพดมานี่ก็เฮ็ดน้องอีกแล้วพี่น้องเฮาก็ย่างไปต่อ
ขนาด เดี๋ยวเด้อ
เบิ่งขอไปหาเบิ่งอัน เฮ็ดไข่ก่อน
ป่าป่าอยู่
ฮะ
น้องไปเลยน้อง
แล้วพี่น้องแต่คนขุดขุดบ่ทัน มาเอาบ่ทันพี่น้องก็จะเอาไปด้วยแหละ หัวกระพง อันนี้เขาสิเอิ้นหัวกระพงเด้อพี่น้อง เราก็สิเอาไปอ่อม
หัวบังนัดพี่น้อง
สิปอกเอาแต่ทางในมันอันที่อ่อนๆขาวๆแล้วก็เอาไป ต้ม
นี่คือบังนัดพี่น้องวะ
อ่อมพี่น้อง ก็บ่คิดสิอันนั้นให้แน่บ่
ใช่ ลอน
บ้าบ่สิเอาเมื่อเบิดนี้ นี่เอาตัวโตมันเอาป่งดอกมาบอกยอดออกมาอื้อหือ
ก็จับออกก่อน นี่ว่าอย่างปอกมันใช้ หัวหัวหนึ่ง
ก็มาเจอแล้วเนาะ กอมันสิบ่ใหญ่มันหาก็เกิดเพราะว่าไผ่ใหม่มันจะเป็นกอมันจะใบแบบนี้นะพี่น้อง นี่
มันเผา
มันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง มันเผา นี่ เฮาก็สิตัดออกมาให้คุณแม่สอบอยู่บ้านเนาะจ้ะ
อืม อ๋อเกือบ เป็น คันมือคอย
ซับให้หน่อยกว่า
เฮ้ยกองไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยชับ อืมตรงนั้นอีกสองสามอัน
เราก็สิเอาแบบนี้ได้ไหมเนาะ สิเอิ้นว่าวายหรือว่าหัวกระโพงพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดนี่สิ น่าสิเบิดแล้วแหละมั้งพี่น้องคือบ่ค่อยเห็น น่าสิเบิดแล้วแหละพี่น้องจ้า เฮ็ดก็เริ่มไม่มีแล้วพู้นแหละ ถ้าแดดคักๆพู้นแหละค่อยว่าสิออกอีกเฮ็ดนะ ตอนนี้เฮาเบิ่งขุดไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> บ่ขุดจิเราก็หาขุดหัวกระโพงนะพี่น้องจ้า
อืม อืม
อีหยังนี่นะ โอ้ยยุงก็ได้ยิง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 อยู่ ยากันยุงเด้
อืมดูนี่ได้บ่
ได้บ่นี่ <laughs> ได้เฮ้ยหัวน้อยๆนี่ได้น้อยโพดบ่น้อยโพดน้อยโพดป้ามันได้ก่อน
ใช่ ตัวไหน
น้อยๆนึง มามาตัด มันสิมีหยังอยู่บ่น้อยๆ ในกระตากะบ่มีหยังพี่น้อง นี่ จะได้หัวแบบนี้เนาะพี่น้องเฮาสอบแล้ว เฮาเมื่อเฮากะ ไปแกะเอาข้างในมันนะคะ
เบิ่งนี่เด้อจิโร่โอ้ย
ข้างในโอ้ยจิหลอก็ได้ ดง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  เห็ด เห็ด เห็ดกระแปง ได้ หาไปพี่น้อง แล้วพี่น้อง
คุมลงก่อน
คนเอาหลายหลายพี่น้องมีแต่มองคนเอา
คุมคุมใบมันไป
นี่มันหาก็เกิดใหม่พี่น้อง แบบนี้
คุมใบมันไปเด้อ
มันเกิดใหม่พี่น้อง ใบมันจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ
ข้าวหาวพี่น้อง
<laughs>
อืม
บรรยากาศอยู่ในป่าพี่น้อง
สวยๆ คุมลงที่
มันจะเป็นป่าไผ่ไหมนะพี่น้องหันห้ากระโปงขึ้นมาพี่น้องจ้ามันจะเป็นป่าไผ่ไหม แต่เก่านั้นเฮ็ดหลายหลายป่าตัวนี้นะพี่น้อง ค่ะไผ่ไหมนี่บ่มี <laughs>
อืมเสือบ
เดี๋ยวแซบเป็นหัวเป็นหัวออกมาเป็นเงาเป็นเงาออกมาติล่ะ
เงกใบใบให้คอยที่
จับออกติล่ะใบมัน เอาผ้านะพันออกซะก่อน
มา มามา
ถ้ามันใหญ่แห้งๆนะมันสิมีแต่น้ำเลย กอมันนะ
มันมันหาเกิดขึ้น
อืม
ใจมันกินดิ
เสียงรถสมมุติเสียงรถไอ้บางแท้ เฮารถมานี่พอแหละ อืม
อืม แก่ให้แม่งเลย จะชิยำกินข้าว
มีหนทางติลงไปหอดไป
หน้าเขาจะคน
เจ้าก็เอาตัวมันง่ายก่อนกว่า
ก็ง่ายคือกันเบิด
ถ้ามี
มันติดกัน
ถ้ามีหมากกระจกนะพี่น้องเอาหมากกระจกไงเอาโลดพี่น้องจ้า สบายแล้วเราก็มาพันเอาพันเอา
ข่อยก็ยังจิ้ม
ฝนก็ไล่หลังอยู่พี่น้องสิมาฝนก็ได้ นี่มันก็ขึ้นมาแล้วนะพี่น้อง มันจะเป็นหัวเป็นหัวแบบนี้เราก็หักเอาหักเอาเนาะพี่น้องจ้า
สิเก่ง
นี่เราก็จะเอาว่าแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง เราก็สิตัดออกเป็นหัวเป็นหัว พอแล้ว นี่ มันก็จะได้มาแบบนี้ ลงหลายหลายพี่น้อง
กินกิน
มันก็สิอยู่ในป่าในดงแบบนี้แหละพี่น้อง เอามือให้คุณแม่ปอกอยู่กัน ตอนนี้คือหนังปอกไปได้เลยนะโฟอันยุงพี่น้อง อันนี้ซาพายไปเอายากันยุงมานำ
เสียดายเดียว เก๋มันเลย
มันก็จะเป็นหัวแบบนี้ ก็อันนี้พี่พากินอย่างนั้นมัน
มันสิเป็นหยัง
เออเอาสำนันแหละ แล้วก็ตัดปลายมันแล้วก็เอาไม้ข่อยมาบัดนี้ เออแบบนี้ นี่
ข่อยไปกินอยู่
ได้ได้เจอแล้วพี่น้อง
เอ๊ะ ข่อยเอานะคือแบบรับ รับเลยเนาะ
กลับแล้วค่ะ โอ้สบัดงามแท้ โอ้ยวาสนาเด้ อยากได้เด้ นี่ได้เด้พี่น้องได้ซ้ำนี่ละจ้า จักมายังมาหยา ไป กลับกันแล้วค่ะ
อ๋ออย่าง ครับ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
บรรยากาศก็ดี
ดีค่ะ
เด้ลงผ่าไปได้
เอาละจ้าสาวไผ่กสิกรจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเขาเจะเสียหยังอันนี้ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เปิดชมวิวบรรยากาศพี่น้อง
ยามคืน
ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตาม
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย